แม่มันหยาน
เขาว่าอะไรอย่างต้มแล้ว
ไป
เออรอที่ไหน
ปลาเราซื้อเองให้
มันหมิ่นเลย
ฮะ
ปลาเราซื้อ
เออ
บ่ได้ยินเด้อ
ยังมายังมา ยังนี่คือขึ้นไปจับโทรศัพท์บัด
ไลฟ์สด
โอ้ เปื่อนปะนี้เหยียกไล่สดกันอยู่เว้ย
ไปละตัน
เงือดไหลาย โอ้ยอย่าไปหา
นี่นี่นี่มาขุดนี่เจนนี่นี่นี่เอี้ยนนี่โพงนี่ ฮื้อขึ้นแล้วนี่
สวิงคนมา สวิง
สวิงอีโก
โอ้
ดีกว่าบ่ได้ดีกว่าบ่มีดีกว่าบ่มี
มันเอาปลามาได้มาซิวมันสิออก
เอามาตักปลาดุกดีอยู่
ตักปลาดุกเอง
ปลาซิวสอนได้อยู่สอนแล้วฟ้าวตักใจกู
โอ้ย
ไปก้อย
หลาย สวิงมัน บันนอกสะเดา
ขุดว่าไงเจนเอี้ยนนี่จะได้อีกตัวอยู่นี่
เขาไปอย่าคุดก่อน ไอายเขา
เองไหนไฟจะเอาแก้ว
เอาใส่สวิง
ยุ่นขึ้นไปเทิงมันบ่แตกดอก
เอาเอื้อยเอื้อยเอื้อยมาเอาเอื้อย
ยุ่นไปฮับได้บ่
อย่าให้มันหนาวสองให้มันอ่อน
โอ้ผู้ใดเฮ็ดกิมอันนี้แม่
อบต
เสีย
อบต
ปลาดุกหมุนตีนนี่นี่
บักนั่น
ไปทางไหนที่นี่
ย่างมานี่
นั่น
เอาจกเอาไปใส่สัน
ไอ้นั่น
อันนี้
ยูน
ครับบอก
ขึ้นไปบ่ได้ดอก
ไปทางไหนนี่ขี้โคลนนู่นหนู
ย่างบ่ได้
ล่องเราอ่ะ
ปลาดุกหมุนตีนคนนี้
ยิ้มมักจกรุดอีกแล้ว
อันนี้ของเราก็บอก
ตัดกิมไหม
ก็มันมารุดก็คือว่าคุด มันเมือนมาจากนั้น
มันมืนลามเล็กมันมืนมันขุดบ่ได้
กระหลัง
อู้เดี๋ยวน้ำใส่หลังมือ
มันมือใส่สวิง
เอายากก็แก้วเราแก้วเดียวนี่
นั่นหามึง
เอาจากไหนที่นี่
โยน หนึ่งสองหงายหงายหงาย หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ
ที่เหลือแล้ว
คิวใหม่คิวใหม่